อดีตกาลผ่านไปไม่กลับหลัง อนาคตก็ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันสำคัญควรคำนึง ตรองให้ซึ้งคุณความดีมีหรือยัง อย่าปล่อยให้วันวานที่ผ่านพ้น ทำให้เราทุกข์ทนจนหม่นไหม มัวครุ่นคิดอาจทำผิดซ้ำลงไป ก็เพิ่มวันเสียใจไปอีกวัน คนประมาทเสียใจเมื่อใกล้มวย ก็เนื่องด้วยไม่ทันสร้างทางสวรรค์ สร้างเมื่อเจ็บใกล้ตายมักไม่ทัน พึงรีบสร้างทางไว้พลันนั่นแหละดี กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง จะต้องหัดอยู่คนเดียวให้ได้ เพราะไม่มีใครที่จะอยู่กับเราได้ตลอดไป ท่านผู้ฟังครับ ในชีวิตของคนเรานั้น ก็ตั้งอยู่บนความไม่แน่นอนแทบจะทุกลมหายใจ แต่ทว่าสัจธรรมความจริงอย่างหนึ่งของชีวิตคนเรานั้น ก็คือไม่มีใครที่จะสามารถอยู่กับเราได้ตลอดไป หรือคำว่าตลอดกาลนั้นมันก็ไม่มีอยู่จริงครับ ฉะนั้นแล้วผมก็จึงขอมานำเสนอวิธีการและแนวคิดที่จะเตรียมพร้อมรับมือ หากว่าในวันหนึ่งด้วยความไม่แน่นอนนี้ เราก็อาจจะต้องใช้ชีวิตอยู่เพียงผู้เดียวลำพัง ก็ลองมาพิจารณากันจากทั้ง 6 ข้อดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่ 1 ก็คือเราจะต้องทำความเข้าใจว่า ยิ่งถ้าเรากำไว้แน่นเท่าใด ก็จะยิ่งสูญเสียมากเท่านั้น มันก็เหมือนกับการกำทรายไว้ในมือนั่นแหละครับ ถ้าเราได้กำไว้แน่นทรายมันก็จะล่วงออกจากมือเรามากเท่านั้น ฉะนั้นสิ่งที่เราควรถนอมก็ขอให้จงรู้จักถนอม กับคนที่เขารักเรา คนที่เขาปรารถนาหวังดีกับเรา ก็เพราะถ้าเมื่อวันใดวันหนึ่งที่เราจะต้องสูญเสียไปนั้น สิ่งนั้นคนคนนั้นก็อาจจะเป็นสิ่งที่มีค่าที่ทำให้เราเจ็บปวด และก็อาจจะเป็นสิ่งที่เสียใจที่สุดก็เป็นได้ครับ ก็เมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกสิ้นหวัง ก็หากอยากจะร้องไห้ ก็ขอให้ร้องมันออกมาเถอะครับ และเมื่อได้ร้องมันจนหนำใจจนพอใจแล้ว ก็จะต้องลุกขึ้นมายืนหยัดอีกครั้งให้ได้ครับ ข้อที่2ไม่มีอะไรที่จะเหมือนเดิม นั่นก็เป็นเพราะว่าทุกสิ่งที่เปลี่ยนไปทุกเวลาทุกนาที ก็จะได้เอาวิธีการเก่าๆมาแก้ไขปัญหาของคนสองคนที่รักกัน ก็เพราะว่าชีวิตของคนเราแต่ละคนนี้ก็ไม่ได้เป็นสูตรสำเร็จตายตัว ก็อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลา ก็อย่าเอาแต่พร่ำเพรื่ออย่าเอาแต่เรียกร้อง ก็เพราะว่าสิ่งนี้ก็อาจจะเป็นชนวนที่ทำให้คนสองคนห่างไกลกันมากกว่าเดิม ความโชคร้ายอย่างหนึ่งของมนุษย์เราโดยมาก ก็ถือกำเนิดขึ้นจากการไม่ชอบที่จะอยู่เพียงลำพังนี่แหละครับ ข้อที่3หนทางแห่งชีวิตนั้นยาวไกล ก็ขอให้เราจงได้เรียนรู้ที่จะเดินเพียงลำพังบ้าง ก็เผื่อว่าในวันหนึ่งที่คนอื่นเขาก็ไม่ได้สนใจคุณเหมือนเดิมอีกแล้ว ก็จะได้ไม่ต้องมาเสียใจ ก็เพราะว่าทุกคนนั้น ก็ต่างมีเส้นทางชีวิตที่จะต้องเดินเหมือนกัน ก็ไม่มีใครหรอกครับที่จะเคียงคู่อยู่กับเราไปจนถึงปลายทางได้จริงๆ ฉะนั้นก็อย่าให้ใครคนใดคนหนึ่ง หรือเรื่องราวใดเรื่องราวหนึ่ง กลายเป็นทั้งหมดของชีวิตเราครับ ข้อที่ 4 อย่าได้เลือกคบคนที่รูปร่างหน้าตา ก็เพราะว่าเราจะต้องเรียนรู้ที่จะชื่นชมคนอื่นจากความสามารถของเขาจริงๆครับ และถ้าหากว่าตัวของเรานั้นก็คิดว่าตนเองสู้คนอื่นเขาไม่ได้ ก็ขอจะได้น้อยเนื้อต่ำใจไปครับ ก็เพราะว่าแท้จริงแล้ว ทั้งเราและคนอื่น ก็เป็นเพียงแค่คนธรรมดาเหมือนกับคนอื่นทั่วๆไปครับ ข้อที่ 5 พ่อแม่บุพการีผู้ที่มีคุณเลี้ยงดูเรามา ท่านก็คือคนที่รักและปรารถนาดีกับเรามากที่สุด ก็ขออย่าได้เพิ่งคิดถึงท่าน เฉพาะตอนที่เราไม่มีเงิน อย่าได้คิดว่าในสายตาของพ่อแม่นั้น เราก็ยังเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลา จริงๆแล้วถ้าเราจะคิดเช่นนั้น ก็ถือว่าถูกต้องในมุมของพ่อแม่ แต่ถ้าเราได้ลองมองย้อนกลับไปในมุมที่มันกลับกัน ก็ลองมาคิดดูครับว่าเราก็ไม่สงสารพ่อแม่บ้างหรือ ที่มีลูกไม่รู้จักโตสักที ข้อที่ 6 ความซาบซึ้งทดแทนความผูกพันไม่ได้ และไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน หรือว่าคนแปลกหน้า เราก็จะต้องเรียนรู้ที่จะหัดยิ้มให้กับเขาเสียบ้าง ถึงแม้ว่าในใจนั้นจะร่ำไห้สะอื้นสักเพียงใดก็ตาม ก็เพราะว่าธรรมดาของมนุษย์ปุถุชนคนเราโดยมากนี้ ก็ล้วนแล้วแต่มีความเห็นแก่ตัวด้วยกันทั้งนั้น ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะมากหรือจะน้อย เราก็จึงไม่ควรที่จะไปคาดหวังว่าจะต้องมีใครที่จะดีต่อเราโดยปราศจากเงื่อนไข ก็หากว่าใครคนใดคนหนึ่งไม่มีค่าเพียงพอให้เราถนอม เราก็ต้องฝึกที่จะปล่อย ฝึกที่จะวาง ฝึกที่จะทิ้ง และฝึกที่จะยืนหยัดอยู่ให้ได้เพียงลำพังด้วยตัวของเราเองครับ ท่านผู้ฟังครับ ในโอกาสนี้ผมก็ขอนำเอาคำอธิษฐานบารมี ที่ผมเห็นว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังหลายๆท่าน ท่านผู้ชมผู้ฟังท่านใดที่มีความประสงค์จะเสริมบารมีมหากุศลให้กับตนเอง ก็สามารถที่จะนำไปทดลองใช้ดูกันได้นะครับ ก่อนอื่นนั้นผมก็ต้องขออนุญาตอธิบายกับท่านผู้ฟัง ขอเรียนกับท่านผู้ฟังให้ได้เข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับว่าการอธิษฐานนั้นแตกต่างจากการขอพร ซึ่งการที่เรานั้นได้ตั้งจิตอธิษฐานนี้ ก็เป็นเหมือนเข็มทิศของชีวิต ที่ทำให้เรานี้มีจุดหมาย และยังเป็นหางเสือของเรือที่คอยคัดท้าย เพื่อที่จะไม่ให้ตัวของเรานั้นต้องหลงทางไปจากเส้นทางหรือเป้าหมายหลักของตนเอง ซึ่งก็ถือได้ว่ามีความสำคัญมากๆในการสร้างบารมี เป็นหนึ่งในทัศบารมีที่พระพุทธเจ้านั้นได้บำเพ็ญเพียรมาจนเต็มแล้ว ก็ควรที่จะตั้งจิตอธิษฐานหลังจากที่เรานั้นได้มีโอกาสทำบุญใหญ่ หรือการนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนา หรือประกอบการกุศลใดๆ ก็จะทำให้แรงอธิษฐานนี้มีกำลังมีอานุภาพที่สูงยิ่งขึ้นไป ก็ขอให้ตัวเรานั้นได้เลือกใช้ตามความต้องการ ตามแต่ว่าจะเห็นสมควรแก่สถานการณ์ของตน และในส่วนของโครงสร้างของคำอธิษฐานนี้ ก็คือการอาราธนาคุณของพระรัตนตรัย และเทพพยดาทั้งหลาย เพื่อให้คำอธิษฐานนี้มีกำลัง พร้อมกับการได้อ้างอิงบุญที่เรานั้นได้เพิ่งจะทำไป จากนั้นก็จึงตั้งจิตอธิษฐาน ความปรารถนาของเราทั้งในทางโลกและทางธรรมครับ และคำอธิษฐานคำแผ่บารมีกุศลมหาอธิษฐานนี้ ถ้าผู้ใดได้ใช้อธิษฐานในทุกๆวันแล้ว ก็จะช่วยเสริมบารมีให้สำเร็จผลดังใจปรารถนาทุกประการครับ คำอธิษฐานนี้มีอยู่ว่า ข้าพระเจ้าขออาราธนาบารมีของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระสาวกทุกพระองค์ พระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ พรหมทุกองค์ เทวดาทุกองค์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์และผู้มีพระคุณทุกท่าน จงมาสถิตอยู่เหนือเศียรเกล้าของข้าพเจ้า ขอให้คำอธิษฐานของข้าพเจ้าศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์จงทุกประการเทอญ บุญกุศลที่ข้าพเจ้าบำเพ็ญมาในอดีตชาติก็ดี ในปัจจุบันชาติก็ดี และที่จะบำเพ็ญไปจนกว่าจะถึงซึ่งพระนิพพานก็ดี ที่จะให้ผลแก่ข้าพเจ้าเพียงใด ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนั้นให้แก่จิตวิญญาณทุกดวง ทั้งหมื่นโลกธาตุแสนจักรวาลอนันตจักรวาล ขอให้ท่านทั้งหลาย จงได้อนุโมทนาในกุศลนั้น และจงพลันบังเกิดเป็นเครื่องสักการะบรรณาการอันเป็นทิพย์ ที่ท่านยินดีพอใจเป็นร้อยเท่าทวีที่ท่านต้องการ ขอให้ท่านจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธรรมสารสมบัติ พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผล ด้วยลาภยศ สุขสรรเสริญ และอธิบดีอันเป็นทิพย์ที่ยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านคิดปรารถนาสิ่งใด ขอจงสำเร็จสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการตลอดเวลา ขอให้ท่านจงสถิตในฐานะบิดามารดา ช่วยบำรุงรักษาข้าพเจ้า ซึ่งอยู่ในฐานะลูกสาว ลูกชาย ขอให้ปราศจากภัยอันตรายที่จะมาแผ่วพาน ขอให้เจริญรุ่งเรืองในทุกสิ่งทุกประการ จนกว่าจะเข้าถึงซึ่งพระนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยเทอญ อาหนึ่ง บุญใดที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาทุกภพทุกชาติ ข้าพเจ้าขออนุโมทนา ขอให้ข้าพเจ้าจงมีส่วนแห่งบุญนั้น จงทุกประการเทอญ สิ่งใดที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านทั้งหลาย ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี ข้าพเจ้าขอกราบเท้าขอขมา ขอท่านทั้งหลายจงโปรดเมตตายกโทษ อโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ และสิ่งใดที่ท่านทั้งหลายได้เคยล่วงเกินข้าพเจ้ามาในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี ข้าพเจ้าขอยกโทษอโหสิกรรมให้ทั้งหมดทั้งสิ้น ขอท่านทั้งหลายจงช่วยเสริมกำลังบารมีแก่ข้าพเจ้า เมื่อข้าพเจ้าคิดจะประกอบกิจการอันใด ที่ไม่ผิดทำนองคลองธรรม ขอให้พลันสำเร็จเป็นอัศจรรย์เหนือมนุษย์ทั้งปวงด้วยเทอญ ขออัญเชิญบารมีพระศรีอาน พระอินทร์ พระพรหม พระยม พระกาฬ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระเพลิง แม่พระพาย พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย นายนิรยบาลทั้งหลาย ท่านผู้มีตาทิพย์ หูทิพย์ ใจทิพย์ทั้งหลาย ท่านผู้มีวิชา อภิญญา ปฏิสัมภิทาทั้งหลาย จงมารับเอาส่วนกุศล และเป็นพยานในการสร้างกุศล และอุทิศส่วนกุศล พร้อมทั้งนำข่าวคำอธิษฐานของข้าพเจ้า ไปบอกกล่าวแก่สรรพสัตว์ให้รู้ทั่วหน้ากัน โดยทั่วหน้ากัน ทุกภูมิ ทุกชั้น และได้ช่วยทำคำอธิษฐานนั้น ให้เป็นจริงด้วยเทอญ ท่านผู้ฟังครับ สำหรับคำแผ่บารมีกุศลมหาอธิษฐานนี้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ได้บอกเอาไว้ ว่าถ้าผู้ใดได้ใช้อธิษฐานในทุกวัน ก็จะช่วยเสริมบารมีให้สำเร็จผลดังใจปรารถนาในทุกประการครับ ก็ขอให้ท่านผู้ฟังได้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายอีกเช่นเคยครับ กับข้อฉุกคิดคติเตือนใจ มานำเสนอในช่วงท้ายก่อนจากอีกเช่นเคยครับ ครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง ถ้ามีวาสนาต่อกัน ต่อให้โลกกว้างเท่าไหร่ก็เดินมารู้จักกันอยู่ดี หากไร้วาสนาต่อกันแล้ว ต่อให้ต้องเดินมาเจอกันทุกวันก็ต้องเดินสวนกันอยู่ดี ท่านผู้ฟังครับ มีคำกล่าวที่ว่าคนเรานั้น ที่ได้มาพบกันก็เพราะวาสนา จากกันเพราะโชคชะตา กลับมาเพราะพรหมลิขิต ในที่นี้วาสนาโชคชะตาและพรหมลิขิตนั้น ท่านก็ได้หมายถึงเหตุปัจจัยที่เป็นทั้งบุญและบาป อันเป็นกรรมวิบากชักนำให้ผู้คนนั้นได้มามีความเกี่ยวเนื่องซึ่งกันและกัน เพราะถ้าหากว่าเรานั้นเชื่อในเรื่องของเวรของกรรมแล้ว ทุกๆคนที่เราต้องเจอ ทุกๆคนที่ผ่านเข้ามามีส่วนร่วมในชีวิตของเรานั้น ย่อมไม่มีที่จะเรียกว่าบังเอิญเลยแม้แต่คนเดียวครับ คนเรานั้นถ้าไร้วาสนาต่อกันแล้ว ต่อให้เดินมาเจอกันทุกวันก็จะต้องสวนกันอยู่ดี และถ้ามีวาสนาต่อกันแล้ว ต่อให้โลกใบนี้จะกว้างใหญ่สักเท่าไหร่ ก็จะต้องเดินมารู้จักกันอยู่ดี ฉะนั้นก็อย่าได้ยึดติดกับใจคนซึ่งก็เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน และก็อย่าอ้อนวอนขอสิ่งใดมากไปกว่าการกระทำ อย่าปล่อยชีวิตอันมีค่าไปตามยถากรรม ไม่ขอให้มีความรักตลอดไปเพราะมันเป็นไปไม่ได้ แต่เมื่อพบเจอกับความรักก็ขอให้รักแบบที่มีสติ ไม่เร่งร้อนไปกับความรักที่เจอก็ขอให้ได้ใช้เวลาพิจารณาเรียนรู้ เพราะทุกๆคนนั้นก็ต้องมีโอกาสที่จะประสบพบเจอกับความผิดหวัง เพราะมันก็คือสัจธรรม เมื่อได้มาก็ไม่ต้องยึดติด เมื่อเสียไปก็ไม่ต้องเศร้าโศก ทุกๆอย่างในโลกนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นของชั่วคราว ทำบุญกับพระทุกแห่งหนก็ต้องไม่ลืมพระที่บ้าน พ่อแม่ของเรานี่แหละครับที่อย่ามองข้ามไป ชีวิตในสงสารวัฏนี้ก็มีแต่บุญกับบาป ซึ่งก็มีเพียงเท่านี้จริงๆ ถ้าได้สั่งสมบุญชีวิตก็จะรุ่งเรือง ถ้าได้สั่งสมบาปชีวิตก็จะร่วงโรย รูปที่งามนี้ไม่นานก็จะเหี่ยวย่น ทรัพย์สมบัตินี้ไม่นานก็จะเสื่อมสลาย บุญสมบัติจะคงอยู่ตลอดไป ก็จึงอยากจะขอฝากไว้ว่า จงอย่าได้ไปคอยโชคชะตาเพราะว่ามันไม่มีขาจงรีบทำสิ่งดีๆกับคนที่เรารักก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้ทำ จงทำให้คนที่เรารักมีความสุขก่อนที่จะไม่มีเวลา โลกมนุษย์นี้ไม่ได้วุ่นวายเพราะมันก็เป็นไปอย่างนี้อยู่แล้ว แต่ใจเราต่างหากที่วุ่นวาย ก็ขอให้ทุกท่านได้พิจารณาอยู่เนืองๆว่า ทุกข์นี้มีไว้ให้เห็นไม่ได้มีไว้ให้เป็นครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำมาเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนี้ จะเป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังนั้นได้นำไปประยุกต์ปรับใช้ให้เหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่าน เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อทั้งตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดีผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยะธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย หากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังนั้นรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับความขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ